ดราม่าเอเชียครั้งนี้กลายเป็นไฟลามทุ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะรุนแรงได้ถึงเพียงนี้ เรื่องราวที่เริ่มต้นจากการแข่งขันฟุตบอลนัดหนึ่งของทีมชาติไทยกลับกลายเป็นกระแสดังระดับเอเชีย เมื่อคำว่า โกง ถูกโยนเข้าสู่สังเวียนโลกออนไลน์ และชื่อของ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ถูกลากเข้ามาในพายุของความวุ่นวายนี้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเข้าใจผิด แต่กลับกลายเป็นสงครามคำพูดที่ไม่มีใครยอมใคร โลกออนไลน์ในคืนวันนั้นแทบลุกเป็นไฟเมื่อชื่อของแตงโมถูกเอ่ยขึ้นในบทสนทนาเดียวกันกับคำว่า ตั้งใจโกงระดับชาติ ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงความจริง เบื้องหลังและสิ่งที่เรียกว่า ศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยที่กำลังถูกท้าทายด้วยเสียงวิจารณ์และความคลางแคลงใจจากทั้งในและนอกประเทศ เรื่องทั้งหมดเริ่มจากเกมนัดชี้ชะตาในศึกเอเชีย ที่ทีมชาติไทยต้องเจอกับทีมเจ้าภาพซึ่งมีแรงกดดันและคาดหวังสูง เกมนั้นทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งไม่ปกติ เสียงกรรมการเป่าที่ผิดจังหวะการให้ฟาวล์ที่ไม่สมเหตุผลการล้ำหน้าแบบไม่ล้ำแต่กลับถูกยกธงทำให้แฟนบอลทั่วสนามส่งเสียงโห่ด้วยความไม่พอใจ ความรู้สึกว่ามีบางอย่างถูกจัดฉากเริ่มก่อตัวขึ้นในใจผู้ชม ก่อนจะปะทุเมื่อมีคลิปจากมุมกล้องแฟนบอลหลุดออกมาในโลกออนไลน์ คลิปนั้นแสดงให้เห็นถึงจังหวะปัญหาที่กรรมการเป่าฟาวล์ทีมไทยทั้งที่คู่แข่งเป็นฝ่ายชนก่อน และในชั่วข้ามคืนคำว่า โกงระดับชาติ ก็กลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในโลกโซเชียลทั่วเอเชีย แต่สิ่งที่ทำให้ดราม่านี้ทวีความรุนแรงไม่ใช่เพียงการตัดสินของกรรมการ หากเป็นเพราะการออกมาพูดของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า บางอย่างในฟุตบอลต้องเข้าใจว่าเราควบคุมไม่ได้คำพูดนั้นถูกตัดต่อถูกแชร์และถูกตีความไปในหลายทางบางคนบอกว่าเขากำลังพยายามปกป้องสมาคมฟุตบอล บางคนกลับบอกว่าเขากำลังซ่อนความจริง บ้างถึงขั้นกล่าวหาว่าเขาร่วมมือในการโกงระดับชาติเสียงวิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นกระแสดราม่าที่ไม่มีใครหนีได้ แม้แต่แตงโมนักข่าวสาวชื่อดังที่เคยร่วมรายการกับเดอะตุ๊กก็ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อเธอโพสต์ข้อความปริศนาว่า ถ้ารู้เบื้องหลังจริงๆ จะช็อกกันทั้งประเทศ โพสต์นั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงที่เติมไฟในพายุโซเชียล จนสื่อทุกสำนักต่างพากันขุดคาดเดาและตั้งสมมุติฐานกันอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนเริ่มพูดถึงเบื้องหลังของฟุตบอลไทยอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรก มีการโยงไปถึงเรื่องการจัดการงบประมาณ การล็อบบี้กรรมการและการเมืองในวงการกีฬาเสียงจากแฟนบอลบางกลุ่มถึงกับเรียกร้องให้มีการสอบสวนระดับชาติ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีการตั้งใจโกง เพื่อให้ผลการแข่งขันเป็นไปตามที่ผู้ใหญ่บางคนต้องการ ในขณะที่อีกฝ่ายออกมาปกป้องบอกว่าการใช้คำว่าโกงเป็นเรื่องเกินจริง เป็นเพียงความเข้าใจผิดของคนดูที่ไม่เข้าใจรายละเอียดในเกม ฟุตบอลก็เหมือนชีวิตมีทั้งจังหวะที่ได้และเสียแต่ในโลกออนไลน์ไม่มีพื้นที่สำหรับความสงสัยทุกอย่างกลายเป็นขาวกับดำทันที แตงโมซึ่งเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้ก่อนใคร ถูกกระหน่ำด้วยทั้งเสียงชื่นชมและด่าทอ เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าพูด ในสายตาบางคนแต่ในอีกด้านเธอถูกมองว่าเป็นคนสร้างกระแสเพื่อเรียกยอดวิวและความสนใจจากสังคม การที่เธอลงคลิปน้ำตาคลอพร้อมพูดว่า หนูไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อน แต่อยากให้ความจริงปรากฏ ยิ่งทำให้คนอยากรู้ว่าเธอรู้อะไรเบื้องหลังกันแน่ สื่อหลายสำนักพยายามเชิญเธอออกมาเปิดใจ แต่เธอกลับเงียบและความเงียบนั้นยิ่งกลายเป็นเสียงดังในโลกดิจิทัล เดอะตุ๊กเองก็ไม่รอดจากการตกเป็นเป้าของเสียงโจมตี แฟนบอลบางกลุ่มถึงกับเผาป้ายเชียร์เก่าของเขา หน้าสนามบอลที่เคยเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของคนไทยกลายเป็นเวทีแสดงออกของความโกรธ การ์ตูนล้อเลียนและมีมตัดต่อชื่อของเขาปรากฏในทุกแพลตฟอร์ม ดราม่าบานปลายไปถึงขั้นที่นักวิเคราะห์ฟุตบอลต่างชาติยังเข้ามาแสดงความเห็น หลายคนบอกว่าปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นความไม่เชื่อมั่นในระบบกีฬาของเอเชียทั้งหมด ไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นเสียงจากต่างประเทศกลายเป็นแรงกระตุ้นให้สื่อในภูมิภาคเริ่มตั้งคำถามอย่างจริงจังว่า ฟุตบอลเอเชียกำลังเดินไปทางไหนกันแน่ ในขณะที่ดราม่าขยายวงสมาคมฟุตบอลออกมาชี้แจงว่าไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นและทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของเกม แต่คำชี้แจงนั้นกลับไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น กลับยิ่งสร้างความไม่พอใจเพราะแฟนบอลจำนวนมากรู้สึกว่าสมาคมหลบเลี่ยง ไม่ยอมตอบตรงๆต่อข้อสงสัยคนเริ่มขุดอดีตของผู้บริหารสมาคม เรื่องการบริหารงบประมาณที่ไม่โปร่งใส และความสัมพันธ์กับผู้จัดการแข่งขันในต่างประเทศ เรียกได้ว่าดราม่าครั้งนี้ไม่ได้กระทบแค่ภาพลักษณ์ของทีมฟุตบอล แต่กระทบถึงความเชื่อมั่นของทั้งประเทศ สิ่งที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างเดอะตุ๊กกับแตงโม ซึ่งเคยเป็นคู่หูในรายการวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดัง กลับกลายเป็นจุดสนใจของสังคมหลายคนเชื่อว่าทั้งคู่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ และดราม่าครั้งนี้คือการระเบิดของความขัดแย้งที่สั่งสมมานาน แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดเพราะทั้งคู่ต่างไม่พูดตรงๆมีเพียงการโพสต์ข้อความเชิงอารมณ์ที่ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตตีความไปต่างๆ นานาคนหนึ่งโพสต์รูปฟุตบอลที่แตกครึ่งพร้อมแคปชั่นว่า มันพังเพราะมือใคร อีกคนโพสต์รูปประตูสนามบอลที่ปิดสนิทพร้อมคำว่า อย่าหวังว่าจะเข้าได้อีก ภาพและคำพูดเหล่านี้กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน และทำให้ดราม่ากลายเป็นเรื่องส่วนตัวผสมกับประเด็นระดับชาติอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไม่จบง่ายคือ เมื่อมีการเปิดเผยคลิปใหม่จากอดีตผู้ตัดสินรายหนึ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่เปิดเผยตัวตน เขาบอกว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงในเบื้องหลัง มีแรงกดดันจากผู้ใหญ่ในสมาคมให้ดูแลผลการแข่งขันบางอย่าง คำพูดนี้ทำให้โลกออนไลน์ปะทุอีกครั้ง คนเริ่มพูดถึงการล็อบบี้การสั่งการผ่านคนกลางและการจัดผลล่วงหน้าเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจ ทุกอย่างฟังดูเหมือนนิยายแต่เมื่ออยู่ในสังคมที่ผู้คนไม่เชื่อใจผู้มีอำนาจ มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ใครก็พร้อมจะเชื่อ เสียงเรียกร้องให้เปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการดังขึ้นเรื่อยๆ มีการจัดแคมเปญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอความจริงให้บอลไทยบนทุกแพลตฟอร์มสื่อหลักเริ่มรายงานต่อเนื่องทุกวันเหมือนข่าวใหญ่ระดับประเทศ ดารานักร้องและคนดังในวงการบันเทิงก็ออกมาแสดงความคิดเห็น บางคนบอกว่า โกงหรือไม่โกงไม่รู้แต่ที่แน่ๆ คือภาพลักษณ์ประเทศพังไปแล้ว ส่วนอีกฝ่ายกลับบอกว่า อย่าตัดสินแค่จากโซเชียลอย่าลืมว่าในสนามมันมีแค่ 90 นาทีแต่ดราม่าในเน็ตไม่มีวันหมด ประโยคนี้สะท้อนความจริงของยุคดิจิทัลที่ข่าวลือเดินเร็วกว่าข้อเท็จจริงเสมอ ในระหว่างที่ทุกอย่างเดือดพล่าน เดอะตุ๊กปรากฏตัวในรายการสดแห่งหนึ่ง เขานั่งนิ่งก่อนพูดเพียงสั้นๆว่า ผมอาจพูดไม่เก่งแต่ผมไม่เคยโกงใครในชีวิต คำพูดนั้นกลายเป็นวลีที่ถูกแชร์ไปทั่ว แต่แทนที่จะดับไฟมันกลับทำให้ผู้คนตีความต่อไปว่า ไม่เคยโกงใคร หมายถึงอะไรบางคนบอกว่าเขากำลังปฏิเสธ บางคนกลับบอกว่าเขากำลังหลีกเลี่ยงการตอบคำถามตรงๆความเงียบและการป้องกันตัวอย่างระมัดระวังของเขาทำให้ดราม่านี้ยิ่งยืดยาวขึ้นไปอีก แตงโมกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในไลฟ์ส่วนตัว เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ทุกคนอยากได้ความจริงแต่บางความจริงมันทำลายคนทั้งระบบ คำพูดนี้เหมือนน้ำมันที่ถูกสาดลงบนไฟที่ยังไม่มอด คนเริ่มเชื่อว่ามีสิ่งที่ถูกปิดบังจริงๆ และเมื่อคลิปบางส่วนขององค์การพูดคุยในเบื้องหลังรายการวิเคราะห์ฟุตบอลรั่วออกมา ซึ่งได้ยินเสียงคล้ายเดอะตุ๊กพูดถึง การช่วยทีมบางทีมให้ผ่านเข้ารอบ ดราม่านี้ก็เข้าสู่จุดที่ไม่มีวันหวนกลับ ในที่สุดสมาคมฟุตบอลต้องจัดแถลงข่าวใหญ่ มีทั้งสื่อจากญี่ปุ่นเกาหลีจีนและเวียดนามเข้าร่วมการแถลงครั้งนั้นใช้เวลายาวนานกว่า 2 ชั่วโมง แต่แทนที่จะเคลียร์ข้อสงสัยกลับมีเพียงคำพูดเชิงเทคนิคและการโยนความรับผิดชอบไปมาระหว่างฝ่ายต่างๆ ไม่มีใครยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ผลลัพธ์คือความไม่พอใจยิ่งทวีคูณ และชื่อของไทยในวงการฟุตบอลเอเชียถูกพูดถึงในแง่ลบมากที่สุดในรอบ 10 ปี ผ่านไปหลายสัปดาห์ดราม่ายังไม่จางหายผู้คนยังคงพูดถึงบางคนเริ่มเบื่อบางคนยังไม่ยอมปล่อยบางกลุ่มถึงขั้นทำสารคดีสั้นออนไลน์ชื่อโกงระดับชาติหรือโกงจากใจ ที่รวบรวมคำพูดของทุกฝ่ายและชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างความจริงกับสิ่งที่คนอยากเชื่อ ตอนจบนั้นเปิดด้วยภาพของเดอะตุ๊กที่เดินเข้าสนามบอลเงียบๆพร้อมคำบรรยายว่า ฟุตบอลจะสวยงามก็ต่อเมื่อคนเล่นยังซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ประโยคนั้นทำให้หลายคนสะเทือนใจ เพราะแม้จะมีความคลุมเครือในทุกด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือฟุตบอลไทยยังต้องต่อสู้กับเงาของความไม่ไว้วางใจอีกยาวนาน ดราม่าเอเชียครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของลูกบอลที่กลิ้งไปตามสนาม แต่เป็นการกลิ้งของศรัทธาความจริงและภาพลักษณ์ของชาติในสายตาเพื่อนบ้าน เรื่องราวที่เริ่มจากเกมเพียงเกมเดียว กลับสะท้อนปัญหาในหลายระดับทั้งระบบการจัดการการสื่อสารความเชื่อใจและพลังของโซเชียลที่เปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นการพิพากษาโดยไม่มีศาล เมื่อไฟแห่งความไม่เชื่อมอดดับลง เหลือเพียงคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่า เรากำลังเชียร์ฟุตบอลหรือกำลังดูละคร เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะใครผิดหรือใครถูก ดราม่านี้ได้กลายเป็นบันทึกอีกหน้าของวงการกีฬาไทย ที่ทั้งเจ็บปวดและน่าคิดในวันที่คำว่า โกง ถูกพูดมากกว่าคำว่า สู้ และในวันที่คนดูเริ่มสงสัยว่าความยุติธรรมในสนามยังมีอยู่จริงหรือไม่ ดราม่าเอเชียครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง หรืออาจเป็นเพียงแผลอีกแผลที่ไม่มีวันสมาน ขึ้นอยู่กับว่าผู้คนในวงการจะเลือกซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองแค่ไหน เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมแต่มันคือศรัทธาของผู้คนทั้งชาติ และศรัทธานั้น ไม่ควรถูกโกง